ไก่โต้งกับหมาเพื่อนรัก การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในฟาร์มเล็กๆที่ล้อมรอบด้วยทุ่งหญ้าสีเขียวและภูเขาไกลๆมีสัตว์หลายตัวอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในหมู่สัตว์เหล่านั้นมีโต้งไก่โต้งสีแดงสดผู้เป็นหัวหน้าของเหล่าไก่ เขามีหงอนสีแดงเจิดจ้าและขนหางยาวงามที่สะท้อนแสงแดดยามเช้า โต้งเป็นที่นับถือของเพื่อนๆเพราะเขามีความกล้าหาญและรักความยุติธรรม เขามักจะตื่นก่อนฟ้าสางเพื่อขันปลุกทุกคนให้ตื่นมารับวันใหม่เสมอ โต้งมีเพื่อนสนิทที่สุดคือขามหมาน้อยขนสีดำที่ใจดีและซื่อสัตย์ ขามมีหน้าที่เฝ้าดูแลฟาร์มยามค่ำคืน เขามักจะวิ่งไปรอบๆฟาร์มเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้บุกรุก และทุกคนปลอดภัยขามมีนิสัยชอบช่วยเหลือเพื่อนๆในฟาร์มไม่ว่าจะเป็นการลากรถเข็นให้เจ้าของฟาร์มหรือคอยปลอบใจลูกไก่ที่หลงทาง ทั้งโต้งและขามต่างเป็นเพื่อนที่แยกกันไม่ออก พวกเขามักจะเล่นและทำงานร่วมกันเสมอ ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม วันหนึ่งในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า และฟาร์มเริ่มเงียบสงบเพราะสัตว์ทั้งหลายต่างเตรียมตัวเข้านอน โต้งและขามก็ได้ยินเสียงแปลกๆมาจากป่าใกล้ๆมันเป็นเสียงขู่ของสัตว์ป่าที่ไม่คุ้นเคย โต้งรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยเขาจึงรีบเรียกขามและตัดสินใจที่จะไปสำรวจต้นเสียงด้วยกัน ทั้งสองเดินผ่านทุ่งหญ้าและมุ่งหน้าเข้าสู่ป่า ขามที่มีจมูกไวพยายามดมกลิ่นเพื่อตรวจสอบว่ามีสิ่งใดที่เป็นอันตรายบ้างพวกเขาเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบริเวณลานกว้างในป่า ที่นั่นพวกเขาพบกับจิ้งจอกตัวหนึ่งที่กำลังนอนซุ่มอยู่ ดูท่าทางมันจะกำลังวางแผนบางอย่าง โต้งมองไปที่จิ้งจอกด้วยความระวัง แต่ก็ไม่แสดงความกลัวเขาเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ถ้าจำเป็น จิ้งจอกหันมามองโต้งและขามด้วยดวงตาเจ้าเล่ห์ มันเผยให้เห็นฟันที่แหลมคมและกล่าวว่า ข้าแค่กำลังมองหามื้อเย็นเท่านั้น ไม่ต้องกังวลไปหรอกแต่โต้งรู้ทันว่าจิ้งจอกมีแผนการที่ไม่ดี เขาตอบด้วยเสียงเด็ดขาดว่า เจ้าคงไม่ได้คิดว่าฟาร์มของเราจะเป็นเป้าหมายของเจ้าหรอกใช่ไหม จิ้งจอกหัวเราะอย่างเบาๆก่อนจะพูดว่า ข้าแค่ผ่านมาทางนี้เท่านั้น แต่ถ้ามีอะไรที่ข้าสนใจก็คงจะหยุดพักนานหน่อย ขามที่ยืนอยู่ข้างโต้งเริ่มขู่เบาๆเพื่อเตือนจิ้งจอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ โต้งยังคงยืนอยู่ข้างหน้า พร้อมที่จะปกป้องเพื่อนๆในฟาร์มจากภัยคุกคามใดๆ ในขณะที่สถานการณ์ดูตึงเครียดขึ้น ก็มีเสียงบางอย่างดังมาจากหลังพุ่มไม้ใกล้ๆ พวกเขาทั้งหมดหันไปมองและพบว่าเป็นลูกแกะตัวเล็กๆที่หลงทางและตกใจกลัวขามรีบวิ่งไปหาลูกแกะและพยายามปลอบใจให้มันสงบลง ขณะเดียวกันโต้งยังคงเฝ้าระวังจิ้งจอกที่ยังไม่ละสายตาจากเขา จิ้งจอกเห็นว่าโต้งและขามกำลังให้ความสนใจลูกแกะ ก็เริ่มคิดแผนใหม่ มันตัดสินใจที่จะใช้ความกลัวของลูกแกะเป็นข้อได้เปรียบ มันยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์แล้วพูดว่า ดูเหมือนเจ้าลูกแกะนี่จะต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก ข้าอาจจะช่วยพามันกลับฟาร์มก็ได้ แต่โต้งไม่ไว้ใจจิ้งจอกเลย เขารู้ว่าจิ้งจอกไม่ได้มีเจตนาดี เขาเลยตอบกลับอย่างเฉียบขาดว่า เจ้ามาเพื่อสร้างปัญหาไม่ใช่เพื่อช่วยเหลือข้าและขามจะพาลูกแกะกลับฟาร์มเอง เจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ จิ้งจอกเห็นว่าแผนของตนไม่สำเร็จ มันเริ่มรู้สึกโกรธ แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้มันพยายามเข้าใกล้โต้งและขามมากขึ้นเพื่อหาช่องว่างในการโจมตี แต่ขามซึ่งเตรียมพร้อมอยู่เสมอก็กระโจนไปขวางทางมัน และเริ่มขู่เสียงดังพร้อมกับโชว์ฟันแหลมคมของตนเอง โต้งรู้ว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ต้องแสดงความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยว เขาตัดสินใจพุ่งเข้าโจมตีจิ้งจอกก่อน มันเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจิ้งจอกที่คิดว่าตนเองแข็งแกร่งพอจะเอาชนะไก่โต้งได้กลับต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าโต้งมีความสามารถมากกว่าที่คาดไว้ ขามเองก็ไม่ปล่อยให้จิ้งจอกได้เปรียบ เขาเข้าช่วยโต้งและร่วมกันผลักดันจิ้งจอกออกไปจากฟาร์ม สุดท้ายจิ้งจอกที่รู้ว่าตนเองไม่สามารถเอาชนะได้ก็ยอมถอยไปและหายไปในป่า หลังจากที่สถานการณ์กลับสู่ความสงบ ขามพาลูกแกะที่ยังคงตกใจกลับไปที่ฟาร์ม โดยมีโต้งเดินนำทางเมื่อพวกเขามาถึงฟาร์มทุกคนต่างก็ดีใจที่เห็นลูกแกะกลับมาอย่างปลอดภัย เจ้าของฟาร์มและสัตว์ต่างๆในฟาร์มต่างขอบคุณโต้งและขามที่ช่วยปกป้องฟาร์มจากอันตราย คืนนั้นโต้งและขามนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ในฟาร์ม พวกเขามองดูดวงดาวที่เต็มท้องฟ้าและรู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถปกป้องฟาร์มและเพื่อนๆได้อีกครั้งโต้งมองไปที่ขามแล้วพูดว่าข้ามีเจ้าคอยช่วยเหลือข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเราจะปกป้องฟาร์มนี้ไปด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขามยิ้มและหันมามองโต้งข้าก็คิดเช่นเดียวกัน โต้งเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอไม่มีอะไรสำคัญไปกว่ามิตรภาพของเรา จากนั้นมาโต้งและขามยังคงทำหน้าที่ของตนอย่างเข้มแข็งและไม่เคยหยุดที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆในฟาร์มเลยทุกคนในฟาร์มต่างรู้สึกขอบคุณที่มีโต้งและขามคอยดูแลและพวกเขาก็ยิ่งเชื่อมั่นในความสำคัญของการช่วยเหลือกันและกัน แม้ว่าจะมีอันตรายใดๆมาขวางกั้นพวกเขาก็รู้ว่าด้วยมิตรภาพที่แข็งแกร่งจะไม่มีอะไรที่พวกเขาจะผ่านไปไม่ได้ คติสอนใจ มิตรภาพและการช่วยเหลือกันคือสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อเรามีเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างและสนับสนุน ไม่มีอุปสรรคใดที่จะทำให้เราหวั่นไหว มิตรภาพที่แท้จริงนั้นมีพลังมากกว่าที่เราคิดเสมอ
ถ้าชอบนิทานสนุกสนุกภาพสวยๆก่อนนอนอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดนิทานเรื่องใหม่ที่จะมาสร้างความสุขให้ทุกค่ำคืนนะคะ